เมื่อดาวน์โหลดตัว Eclipse แล้วก็แตกไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราได้ ตัวโปรแกรม ตามที่เห็นในนี้ ตอนนี้ตัว Eclipse เองอยู่ที่ อย่างเช่นในเครื่องนี้เนี่ยอยู่ที่ Document Setting แล้วก็และ ng my document download แล้วก็ Eclipse มันก็ค่อนข้าง ยาว ถ้าอยากจะให้สะดวกเนี่ยเราก็มักจะสร้าง shortcut เก็บไว้ที่ Desktop เพื่อที่ว่าคราวหน้าเนี่ยเราจะได้เรียกใช้งานได้ทันที โดยที่ไม่ต้องมาที่โฟลเดอร์ภายในนี้แล้วก็ค่อยคลิกที่นี่นะครับ ที่การสร้าง shortcut ก็ ตรงไปตรงมานะครับ ใน Windows เองก็คลิกขวา นะครับที่ไอคอน Eclipse ที่นี่แล้วก็ Send to นะครับ แล้วก็เลือก Desktop จะสังเกตว่ามีวงเล็บเขียนว่า create shortcut เอาไว้ให้นะครับ นี่คือสิ่งที่ได้นะครับปรากฏว่าในเครื่องที่ demo อยู่ตรงนี้เนี่ยมี Eclipse อยู่ 2 เวอร์ชันนะครับ เป็นเวอร์ชันเก่านะครับ ตัว Eclipse Juno 1 ตัวนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น Eclipse Luna นะครับ ผมขอเปลี่ยนชื่อนิดนึงนะฮะ ก็คลิกขวาแล้วก็ rename ก็ได้นะครับ และสามารถปิดหน้าต่างนี้ไปได้นะครับ ครั้งต่อไปนะครับ เราสามารถดับเบิลคลิกที่นี่เพื่อเรียกโปรแกรม Eclipse ขึ้นมาใช้ได้เลยนะครับ เมื่อเปิดใช้งาน Eclipse ครั้งแรกนะครับ ตัวโปรแกรมจะถาม ถึง Workspace หรือที่เก็บงานนั่นเองว่า จะให้ตัว Eclipse เนี่ยเก็บ source code ทั้งหมดนะฮะที่เราใช้งานที่เราสร้างเนี่ยเอาไว้ที่ไหนนะครับ ก็ โฟลเดอร์นี้เป็นโฟลเดอร์ที่ปกติแล้วเราจะ เป็นค่า default ที่ตัวซอฟต์แวร์ให้มานะครับ ถ้าต้องการเก็บไว้ที่อื่นก็สามารถกดคลิกที่ browse แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการได้ แต่ในกรณีนี้ผมต้องการให้เราทำงานที่นี่เสมอ เพราะฉะนั้นผมจะคลิกโอเคผ่านไป แต่ถ้าใครติดตั้ง Eclipse ในเครื่องส่วนตัวแล้วไม่ต้องการให้ Eclipse ถามอีกนะครับ ก็สามารถติ๊กถูกที่นี่นะครับ บอกว่าสามารถใช้ โฟลเดอร์นี้นะครับเป็น default นะครับ โดยที่ไม่ต้องถามอีกในครั้งต่อๆไปก็ได้นะครับ ตอนนี้ให้คลิกโอเคเพื่อเข้าสู่การใช้งานโปรแกรม Eclipse นะฮะ ตัว Eclipse เองจะดาวน์โหลดแพ็กเกจต่างๆนะครับ ที่ต้องการใช้งานเนี่ยเข้ามาก็ใช้เวลานิดนึงนะครับ ขึ้นอยู่กับว่า เครื่องที่เราใช้งานอยู่เนี่ยมีสเปคเป็นอย่างไรนะครับ ผม คลิกไฟล์ max คลิกที่ maximize นะครับ เพื่อให้หน้าต่างเต็มจอภาพนะฮะ เปิดใช้งาน Eclipse ครั้งแรกนะครับ เราจะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ อีกตัว Eclipse เองมี sample ให้เราสามารถเข้าไปดูการใช้งานได้นะครับ หรือมี tutorial นะครับ สอนวิธีการใช้งานนะครับ แล้วก็มี overview ต่างๆ ก็เป็นการช่วยให้ผู้ใช้ได้ใช้งาน นำ Eclipse มาใช้งานในการเขียนโปรแกรมได้ สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ ในวันนี้เป็นการ แนะนำการใช้งาน Eclipse เพื่อเขียนโปรแกรมบน Java เพื่อเขียนโปรแกรมโดยใช้ภาษา Java เบื้องต้น เพราะฉะนั้นเราจะไปที่เมนูไฟล์นะครับ เลือก New แล้วก็เลือก Java Project เพื่อสร้าง โปรเจกต์ที่รวบรวมนะครับ Java Source Code แล้วก็สิ่งที่จะ compile ได้ทั้งหมดนะครับ คลิกที่ Java Project ที่ Java Project นะครับ เมื่อเราคลิก New ไปแล้วเนี่ย เราจะต้องตั้งชื่อของ Project นั่นเอง เพราะฉะนั้นที่ Project Name นะครับ วันนี้เราตั้งชื่อเป็น Lab 01 ครับ ส่วนสิ่งแวดล้อมนะครับ ที่ใช้ ในการประมวลผลหรือ compile แล้วก็ run JVM เนี่ย เราสามารถเลือกได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าในคอมพิวเตอร์ที่เราติดตั้งตัว Eclipse เองเนี่ยมี Java เวอร์ชันอะไรอยู่บ้างนะครับ อย่างเช่นในเครื่องนี้ ที่ติดตั้งไว้มีทั้งเวอร์ชัน 1.6 1.7 และ 1.8 นะครับ เราเลือก default เป็น 1.7 ไปก่อนนะครับ ความแตกต่างของ Java แต่ละเวอร์ชันเนี่ยมีแตกต่างกันอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าในการเขียนโปรแกรม Java เบื้องต้นแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Java 1.6 1.7 หรือ 1.8 เนี่ย ฟีเจอร์ทั้งหมดที่เราใช้เนี่ยมันจะมีความสามารถที่ใกล้เคียงกันนะฮะ เรา คลิก next นะครับ เพื่อดูว่าเรามี choice อื่นๆ ให้เราเลือกหรือไม่นะครับ จะมีแท็บนะฮะอีก 4 แท็บให้เรา สามารถเพิ่มเติมลงไปได้นะครับ อย่างเช่นในแท็บ Project เนี่ย ในการเขียนโปรแกรม Java ชั้นสูงนะครับ เราสามารถเพิ่มเติม โปรเจกต์อื่นๆ ที่เราเคยสร้างเอาไว้แล้วเข้ามาในโปรเจกต์ใหม่ที่เราต้องการสร้างได้นะครับ ใน Library นะครับแท็บ Library เราสามารถเพิ่มเติม Library ที่ ต้องการนะครับ เพิ่มเติมเข้ามาอย่างเช่น ถ้าเราต้องการเขียนโปรแกรมเพื่อประมวลผลเมทริกการคำนวณเมทริกซ์นะครับคณิตศาสตร์ เราสามารถที่จะไป หา ตัว library นะครับที่คำนวณเกี่ยวกับเรื่องของ matrix มาเรียบร้อยแล้ว แล้วเราไม่ต้องเขียนเองทั้งหมดนะครับ เพิ่มเติมลงไปในนี้ได้เป็นต้นนะครับ ในการทำเบื้องต้นในวันนี้นะฮะเราจะไม่เปลี่ยนแปลงข้อมูลอะไรภายในนี้นะครับ เราจะมาย้อนดูใน การเซตพวกนี้อีกครั้งหนึ่งเมื่อเรา ใช้งานตัว Java แล้วก็ใช้งาน Eclipse นะครับในชั้นสูงไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราคลิกที่ Finish เพื่อให้ตัว Eclipse เนี่ยสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาครับ เมื่อคลิกไปแล้วนะครับ ตรงนี้ดูเหมือนจะเงียบๆนะครับ ให้เรา คลิกที่ปุ่มตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงนี้จะเป็น ตัว perspective นะครับ เพื่อให้เราดูว่าตอนนี้เนี่ย มุมมองนั่นเองนะครับ ว่าเราต้องการให้ Eclipse เนี่ยเปิดมุมมองของ โปรแกรมเนี่ยเป็นหน้าตาแบบอะไร เราต้องการเปิดมุมมองแบบ Java นะครับ เนื่องจากตัว Eclipse เองเนี่ยเราสามารถใช้ให้ Eclipse เนี่ยนอกจากเขียน โปรแกรมภาษา Java แล้วนะครับ เรายังสามารถให้ Eclipse เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการเขียนโปรแกรมอย่าง ภาษา C นะครับ ภาษา C++ นะครับ PHP หรือภาษาอื่นๆ เพิ่มเติมได้อีกพอสมควรทีเดียวนะฮะ เรากดย่อตรงนี้ลงเพื่อให้ได้ Workspace ของ Java นะครับ ตัวนี้เป็น Perspective ของ Java สังเกตว่าด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ เป็น Package Explorer นะครับ ก็คือใช้ในการบอกว่าเรามีแพ็กเกจอะไรอยู่บ้างนั่นเองนะครับ ตอนนี้เรามี โปรเจกต์อยู่โปรเจกต์เดียวนะครับ ก็คือ lab 01 นะครับ ใน source code ของเรายังไม่มีโค้ดอะไรเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ตรงกลางเนี่ยจะเป็นส่วนที่ใช้ในการ พิมพ์เจ้า source code ลงไปนั่นเอง หรือเราเรียกว่าเป็นตัวที่เป็น editor นั่นเองนะครับ เราจะลองสร้าง Java class 1 class นะครับ ไปที่ ไอคอน new นะครับ เลือก class นะครับ เพื่อสร้าง Java class มีองค์ประกอบหลายส่วนนะครับในหน้าต่างนี้นะครับที่เราสามารถเซตได้นะครับ ส่วนแรกเลยก็คือส่วนที่เป็นแพ็กเกจนะครับ ตอนนี้มีค่าเป็น default หมายความว่าเราไม่ระบุแพ็กเกจนั่นเองนะครับ ใน tutorial อันต่อๆไปนะฮะที่เราหลังจากที่เรารู้จัก Java มากขึ้นเนี่ยนะครับ เรื่องของแพ็กเกจเนี่ยเรา ถ้ามีโอกาสผมจะพูดเพิ่มเติมให้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วไอเดียของแพ็กเกจก็คือเป็นการรวบรวม Java นะครับให้ source code เนี่ยนะครับของเราให้อยู่ในลักษณะกลุ่มก้อน แล้วก็สามารถอ้างอิงได้ง่ายนั่นเองนะครับ สิ่งจำเป็นที่เราจะต้องทำนะครับในการสร้าง Java class ก็คือการกำหนดชื่อของ class นั่นเอง ในช่องนี้นะครับให้เรา กำหนดชื่อของ class นะครับ ในที่นี้เรากำหนดชื่อเป็น lab 01 แล้วก็ underscore 1 นะครับ ตัว Java class ที่เราตั้งนะครับ จะชื่อ lab 01 underscore 1 เป็นแบบ public นะครับ เรายังไม่เลือก abstract เรายังไม่เลือก final นะครับ เราจะให้ ตัว Eclipse เนี่ยสร้าง method ชื่อ public static void main ให้เราอัตโนมัติด้วยเพราะฉะนั้นเราติ๊กถูกเข้าไปที่นี่นะฮะ องค์ประกอบอื่นๆนะครับ มีรายละเอียดเพิ่มเติม แต่จะอธิบายเพิ่มเติมในโอกาสถัดไปนะครับ ถึงตรงนี้แล้วนะครับ เราคลิก finish เพื่อให้ Eclipse เนี่ยนะครับ สร้างตัว lab 01 class ให้กับเรานะครับ สิ่งที่ตัว Eclipse สร้างให้กับเรานะครับ นี่คือหน้าตาของ lab 01นะครับ _1.java นะครับ สังเกตว่า ด้าน ซ้ายมือตรงนี้คือหมายเลขบรรทัดนะครับ ถ้า ช่วยให้เราสามารถที่จะ ดูได้ว่าโค้ดของเราเนี่ยตอนนี้รันอยู่ที่บรรทัดอะไรนะครับ ถ้า สิ่งที่เห็นใน demo วันนี้นะครับ กับสิ่งที่ เปิดอยู่เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ ก็ไปสามารถเซตเพิ่มเติมได้ทีหลังนะครับ สิ่งที่เห็นตอนนี้นะครับก็คือตัว slash slash 2 อันที่นี่นะครับที่ไฮไลท์ไว้ slash slash ตรงนี้เป็นคอมเมนต์นะครับที่ใช้ เป็นการบอกว่า ให้ compiler นะครับทราบว่าข้อความนะครับที่อยู่เครื่องหมาย slash slash นะครับอย่างเช่นคำว่า to do auto generated method stub ตรงนี้นะครับ ข้อความที่ไฮไลท์ไว้ตรงนี้จะไม่ถูก compile นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นข้อความนี้เราจะใส่อะไรลงไปก็ได้นะครับ แต่ด้านหน้านะครับ จะต้องเป็นจะ ด้านหน้าเนี่ยจะไม่ถูกคอมเมนต์นะครับ ก็คือเป็นคำสั่ง ที่เราสามารถใช้งานได้นั่นเอง ในสัปดาห์ก่อนนะฮะเราใช้คำสั่งอย่างเช่น system.out.println นะครับ แล้วก็ hello world สังเกตว่า ตัว Eclipse เองเนี่ยไฮไลท์ข้อความนะครับ อย่างเช่นคำว่า public class นะครับ เป็นสีออกส้มๆ แดงๆนะฮะ แล้วก็มีสีฟ้านะครับ สีน้ำเงิน สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ตัว Eclipse เนี่ยไฮไลท์ เอาไว้ให้นะครับ ช่วยให้เราเนี่ยแยกความแตกต่างนะครับของ ข้อความนะครับของ text ที่อยู่ใน source code ของเราได้นะครับ ที่เป็นสีออกแดงๆ ตรงนี้ก็คือเป็น keyword นั่นเอง เป็นคำสงวนนะฮะ ในภาษา Java ซึ่งสงวนไว้นะครับ จะต้องใช้ให้ถูกตามกฎไวยากรณ์ที่ Java บังคับนะครับ ส่วนสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ เป็นการบอกว่าเป็น string นั่นเองนะครับ สังเกตว่าตรงนี้เป็นการใช้งานเหมือน Text Editor เหมือนกับ Notepad ที่เราใช้เมื่อ สัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับ ในสัปดาห์ที่แล้วเรามีแค่นี้ นะครับ โดยที่เราไม่ได้ใส่คอมเมนต์ เราสามารถลบคอมเมนต์ตรงนี้ออกไปได้นะครับ เราจะใส่คงไว้เหมือนสักครู่นี้ หรือจะลบออกแบบที่ผมลบไปตอนนี้ก็ได้นะครับ step ต่อไปนะฮะ เราจะเมื่อเราได้ source code แล้วนะครับ เราก็ควรจะเซฟงานของเราไว้นะครับ แต่ถ้าเราไม่เซฟนะฮะ ก็เป็นไปได้นะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมจะยังไม่เซฟ ดูยังไงว่ายังไม่เซฟนะครับ ก็เห็นว่ามี สัญลักษณ์ที่เป็นดาวอยู่หน้าชื่อไฟล์นั่นเองนะครับ ผมจะให้ตัว Eclipse เนี่ย compile นะครับ เรียก Java Compiler ขึ้นมา compile source code ตัวนี้ แล้วก็เรียก JVM นะครับ ขึ้นมารันตัว byte code ที่ได้นะครับ แล้วก็แสดงผล วิธีการนะครับค่อนข้างสะดวกทีเดียวก็คือคลิกไปที่ปุ่ม Run นะฮะ ถ้ายังไม่ได้เซฟตัว Eclipse เนี่ยจะ บอกให้เรา ยืนยันว่าเซฟก่อนนะครับ ก็ถ้าเราต้องการเซฟไฟล์ไหนก็ติ๊กถูกไว้ อย่างตอนนี้มันติ๊กถูกให้เราแล้วเรียบร้อย แล้วก็เพียงแค่คลิกโอเคเท่านั้นนะครับ สังเกตนะครับตัว Eclipse เนี่ยมีแท็บด้านล่างนะครับ ชื่อ Console นะครับ แล้วก็แสดงผลลัพธ์ให้เรา ในการ ทดลองครั้งที่แล้วนะครับ เราต้องใช้โปรแกรมชื่อ Notepad ในการสร้างโค้ดตัวนี้ นะครับ พิมพ์เองไม่มีไฮไลท์ให้เห็นนะครับ การไม่มีหมายเลขบรรทัดให้เห็น การขึ้นบรรทัดใหม่ การ ย่อหน้าทั้งหลาย เราต้องเป็นคนดูเองทั้งหมดนะครับ แต่ใน การใช้ Eclipse ตรงนี้นะครับ สังเกตว่ามีการไฮไลท์ข้อความตัวอักษรให้เรานะครับ ถ้าเราเอาเมาส์มาคลิกที่ปีกาเปิดหรือปีกาปิด มันจะมีการไฮไลท์คู่ของปีกาเปิดปีกาปิด ให้เห็นนะครับ มีการไฮไลท์ข้อความอย่างตรงนี้เป็น string นะครับ มีไฮไลท์เป็นสีน้ำเงินให้เห็นนะครับ หรือแม้แต่ถ้าผมพิมพ์ ไม่ถูก พิมพ์ผิดไวยากรณ์อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ตัว Eclipse เองมันก็จะเตือนนะครับ อย่างเช่นตรงนี้พอเราเอาเมาส์มาที่กากบาทสีแดงมันจะบอกว่า syntax error นะครับ ต้องเพิ่มปีกกาเข้าไปเพื่อ ทำให้ class body เนี่ยสมบูรณ์นะครับ นี่คือคำแนะนำที่มันให้มา ซึ่งคำแนะนำที่ตัว Eclipse ให้มาเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะถูกประมาณสัก 90% นะครับ มีบางครั้งนะครับที่มันแนะนำมาแล้วอาจจะไม่ถูกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยมันจะเป็นการการันตีว่ามีข้อผิดพลาดแน่นะครับ ในเรื่องของ syntax error หรือข้อผิดพลาดทางไวยากรณ์ นะครับ หรือลองอีกสักอันนึงก็ได้ อย่างเช่นผมลบตัว คราวที่แล้วนะครับที่ผิดกันบ่อยก็คือเห็น L เป็น T นะครับ เติมเป็น เห็น L เป็น I นะครับ ผมใส่ in เข้าไป มันก็จะขีดเส้นใต้นะครับ ยังคำสั่งหรือ method ที่ผิดพลาดนะครับ เราสามารถเอาเมาส์นะครับมาไฮไลท์นะครับ เอามาวางอยู่บนเหนือกากบาทสีแดงนะครับ แล้วมันจะบอกว่า อย่างเช่น method print in เนี่ยนะครับ ไม่ได้ถูกกำหนดไว้นะครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่ามันไม่มีนั่นเอง ก็เปลี่ยนให้เป็น ln ฮะ ให้ถูกต้องนะครับ นี่คือการใช้งานเบื้องต้นนะครับของ Eclipse นะครับ